มาไขข้อสงสัยดีกว่าทำไมการเอเรนนั้นจึงต้องปลุกพลังไททันพสุธาเขามีประโยชน์อย่างไรนะครับกับการใช้พลังนี้ในการบดขย่ำชาวโลกสวัสดีครับกลับมาพบกับช่อง OverReview กันอีกครั้งแล้วก็สวัสดีแฟนคลับการ์ตูนเรื่อง Attack on Titan ทั้งหลายเชื่อว่าหลายคนนั้นนะครับคงได้เห็นแล้วล่ะสำหรับพลังไททันพสุธาหรือภาษาอังกฤษนะครับก็คือ Rumbling นะครับที่มีการเกริ่นมานานและใน Attack on Titan นะครับว่าเนี่ยเป็นสิ่งที่เอเรนนั้นนะครับจะใช้นะครับก็คือการปลุกฝูงไททันนี้แหละในการบดขย่ำชาวโลกแต่แน่นอนนะครับเรารู้ว่าเอเรนนั้นหักหลังซิกเยเกอร์นะครับพี่ชายของตนเองไปแต่ว่านะครับพวกเรานั้นก็ไม่รู้แหละครับว่าเหตุผลอะไรกันทำไมเอเรนนั้นนะครับต้องปลุกพลังไททันพสุธานี้ในการมาถล่มชาวโลกนะครับจริงๆมันก็มีเหตุผลค่อนข้างเยอะเลยนะแต่ว่าคลิปนี้นะครับเนื้อหาบางส่วนก็จะมีการ spoil นะครับเกี่ยวกับเนื้อหามังงะของ Attack on Titan นะครับเพราะว่าเดี๋ยวจะมาพูดว่าทำไมการเอเรนนั้นนะครับถึงต้องปลุกพลังนี้ขึ้นมาแต่เหมือนเดิมนะครับก่อนที่คุณนั้นจะรับชมคลิปนี้แบบจัดเต็มอย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของคุณไม่ว่าจะเป็นช่องทาง YouTube หรือใน Facebook Fanpage สะดวกช่องทางไหนก็สามารถกดติดตามช่องทางนั้นได้เลยก็อย่างที่ทุกคนทราบกันดีนะครับว่าปัจจุบันนี้เอเรนนั้นได้ปลุกพลังไททันพสุธาหรือว่า Rumbling มาแล้วนะครับและเป้าหมายหลักๆเลยก็คือการถล่มชาวโลกนี่แหละแต่แน่นอนนะครับก็เชื่อว่าหลายคนนั้นก็อยากจะรู้แหละครับว่าเป้าหมายที่แท้จริงของเอเรนนั้นคืออะไรนะครับก็สำหรับใครที่สายอ่านมังงะมันจริงมันยังคลุมเครืออยู่นะเพราะว่าเอเรนนั้นนะครับก็ไม่ได้พูดออกมาอย่างชัดเจนแต่การกระทำของเขานั้นก็ค่อนข้างชัดเจนเลยอย่างแรกเลยนะครับเอเรนนั้นตั้งใจให้ตนเองนะฮะเป็นเหมือนกับว่าเป็นผู้ร้ายนะครับหรือว่าเป็นอาชญากรของโลกใบนี้เลยก็คือเขานั้นแทบจะประกาศตัวตนเลยแหละครับว่าเขานั้นคือเอเรนเยเกอร์นะครับบุคคลที่อยู่ในกำแพงนะครับเผ่าพันธุ์ชาวเอลเดียนะครับและเขานั้นนะครับก็จะพูดบอกชาวเอลเดียที่อยู่ในกำแพงด้วยว่าเชื่อใจในตัวเขานะครับเดี๋ยวเขาไปถล่มชาวโลกและคนที่อยู่ในกำแพงนั้นเนี่ยก็คือจะต้องอยู่อย่างปลอดภัยแน่นอนก็เหมือนกับว่าฆ่าคนทั้งโลกให้หมดไปเลยนะครับก็เหลือแค่เผ่าพันธุ์ชาวเอลเดียเท่านั้นซึ่งแน่นอนคนในกำแพงนะครับแทบจะทั้งหมดเลยนะครับแต่ก็ไม่ได้ทั้งหมดขนาดนั้นนะเห็นด้วยนะครับกับสิ่งที่เอเรนจะทำนะครับก็คือไม่สนใจชาวโลกและฉันขออยู่รอดก่อนนะครับนี่แหละก็คือเป็นเป้าหมายหลักๆของเอเรนแต่นะครับก็มีบางส่วนที่ไม่เห็นด้วยนะครับกับการกระทำของเอเรนนะครับเพราะว่ามันดูป่าเถื่อนเกินไปมันดูโหดร้ายเกินไปนะครับโดยอีกฝั่งหนึ่งเลยเนี่ยก็เป็นพรรคพวกของเอเรน and the gang นะครับโดยมีอามินนะครับเป็นตัวตั้งตัวตีนะครับในการจะทำเป็นกองกำลังต่อต้านเอเรนขึ้นมานะครับซึ่งแน่นอนจึงทำให้นะครับพวกอามินนั้นก็เหมือนเป็นพวกก่อกบฏไปแล้วนะครับต่อเผ่าพันธุ์ชาวเอลเดียนะครับเพราะว่าเหมือนกับว่าถ้าอามินไม่สนับสนุนเอเรนแบบนี้นะครับก็เหมือนกับว่าเฮ้ยเองต้องการให้เผ่าพันธุ์ชาวเอลเดียไม่รอดหรือเปล่าอะไรอย่างนี้มันก็เลยทำให้นะครับปัจจุบันในเนื้อเรื่องเนี่ยเดี๋ยวที่เราจะรับชมนะครับอามินนั้นก็จะกลายเป็นกบฏเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับถูกคนในกำแพงนั้นเกลียดชังแน่นอนนะครับแต่นะครับสิ่งหนึ่งเลยนะครับเอเรนนั้นจะไม่หยุดยั้งอามินนะครับสิ่งที่อามินต้องการ ซึ่งสิ่งนี้เป็นสิ่งที่สำคัญเลยนะครับและถามว่าทำไมกันล่ะซึ่งจริงๆแล้วเอเรนเนี่ยหวังว่าให้อามินนั้นนะครับให้เป็นฮีโร่ของชาวโลกก็คือ feeling เดียวกันนะครับกับตระกูลไทเบอร์ก่อนหน้านี้เลยนะครับก็คือต้องการให้อามินนั้นที่อยู่ในฐานะเพื่อนของเอเรนก็คือหักหลังเอเรนและจัดการเอเรนซะนะครับเพื่อให้โลกนี้สงบสุขก็คือจะให้อามินนั้นนะครับเป็นเหมือนกาวใจแล้วกันนะครับให้เผ่าพันธุ์ชาวเอลเดียนะครับแล้วก็ชาวโลกทั้งหลายเลยเนี่ยก็คือไม่ทะเลาะกันอีกแล้วนะครับเหมือนกับว่าอามินเนี่ยจะเป็นตัวแทนของฝั่งเอลเดียเองในการทำให้นะครับสถานะหรือการทูตต่างๆนั้นดีมากยิ่งขึ้นแต่แน่นอนนะครับการที่จะให้อามินนั้นเป็นเพียงแค่ฮีโร่เนี่ยมันก็คงจะไม่พอใช่ไหมเอเลนก็ไม่ได้ไว้วางใจอะไรขนาดนั้นนะครับว่าชาวโลกเนี่ยจะมั่นใจหรือว่าเชื่อใจในอามินเอเลนก็เลยมีก๊อกสองนะครับในการที่เขาจะทำก็คือเขานั้นนะครับจะเห็นว่าจะพยายามทำลายนะครับศูนย์บัญชาการรบต่างๆนะครับหรือว่าอาวุธสงครามต่างๆเลยของชาวโลกก็คือจะให้นะครับไอ้ไททันพระสุธานี่แหละก็คือเหยียบย่ำไปเลยไม่ว่าจะเป็นปืนใหญ่รถถังเรือดำน้ำอะไรก็แล้วแต่นะครับในการทำนะครับอุปกรณ์ต่างๆที่จะทำให้เกิดสงครามขึ้นนะครับทำลายทิ้งไปให้หมดเลยเพราะแน่นอนนะครับเมื่อไม่มีอุปกรณ์สงครามทั้งหมดนี้นะครับชาวโลกเนี่ยก็ไม่มีทางหรอกที่จะใช้อาวุธนะครับในการมาถล่มนะครับเผ่าพันธุ์ชาวเอลเดียได้อย่างน้อยก็เป็นการยื้อเวลานะครับให้ทั้งสองฝ่ายเนี่ยสามารถพูดคุยกันได้นะครับด้วยความสันติมากกว่าการใช้อาวุธนะครับในการถล่มอีกฝ่ายหนึ่งนะครับและสิ่งหนึ่งเลยนะครับแน่นอนเผ่าพันธุ์ชาวเอลเดียนั้นก็มีอาวุธเหมือนกันก็คือพลังไททันจึงทำให้นะครับเอเรนเนี่ยก็เลยเลือกและตัดสินใจนี่แหละให้มิคาสะนะครับก็คือเป็นคนคนนั้นที่จะจัดการเขาเป็นเพราะว่านะครับมิคาสะเนี่ยก็จะมีชีวิตคล้ายๆนะครับกับยูมียูมีนั้นนะครับก็คือเป็นคนที่ control ใช่ไหมว่าพลังไททันจะมีจะอยู่หรืออะไรก็แล้วแต่ในโลกใบนี้การที่ทำให้ยูมีนั้นพึงพอใจนะครับก็เท่ากับว่ายูมีนั้นนะครับก็คือเหมือนไปนิพพานแล้วไม่จำเป็นนะครับที่จะต้องมีพลังไททันอีกต่อไปแล้วซึ่งการกระทำครั้งนี้เนี่ยก็เลยทำให้นะครับมิคาสะเนี่ยที่มีชีวิตคล้ายๆกับยูมีที่ยึดติดนะครับกับตัวผู้ชายคนหนึ่งนะครับอย่างยูมีเนี่ยก็ยึดติดนะครับกับกษัตริย์ฟริตที่หนึ่งใช่ไหมและยูมีนั้นนะครับก็ไม่กล้านะครับที่จะฆ่านะครับหรือปล่อยให้กษัตริย์ฟริตที่หนึ่งนั้นต้องตายนะครับก็เลยแบบว่าต้องเสียสละตนเองนะครับตายแทนแต่เธอนั้นนะครับก็เลยอยากจะเห็นแล้วครับว่ามิคาสะนั้นเนี่ยจะสามารถก้าวข้ามสิ่งนี้ได้หรือเปล่าสิ่งที่เธอนั้นไม่สามารถก้าวข้ามได้เดี๋ยวในหาต่อจากนี้เนี่ย spoil โคตรหนักเลยนะฮะเตือนไว้ก่อนนะครับแต่ในท้ายที่สุดแล้วเนี่ยก็คือเราที่เราทราบกันเลยก็คือมิคาสะนั้นก็ตัดสินใจนะครับในการจะเป็นคนปลิดชีวิตเอเรนและหลังจากนั้นนะครับก็เหมือนยูมีก็ complete และในชีวิตของตนเองนะครับ feel แบบว่าเฮ้ยมิคาสะเนี่ยที่ยึดติดขนาดนั้นยังสามารถก้าวข้ามเอเรนไปได้เลยยังไม่ยึดติดกับเอเลนได้นะครับหลังจากนั้นพลังไททันก็หายไปจึงทำให้ในตอนนี้นะครับชาวโลกกับเผ่าพันธุ์ชาวเอลเดียนั้นก็คือมีแต้มต่อเท่ากันและทั้งสองฝ่ายไม่มีอาวุธนะครับก็คือชาวโลกไม่มีพวกอาวุธโทปกรณ์ต่างๆแล้วส่วนทางฝั่งนะครับเผ่าพันธุ์ชาวเอลเดียนั้นนะครับก็คือไม่มีพลังไททันแล้วนะครับคือต่อไปนี้จะเป็นการพูดคุยกันต่อรองกันนะครับด้วยคำพูดเท่านั้นนะครับ feel แบบว่าการทูตก็ต้องดี ก็คือก็เลยทำให้นะมันก็เลยต้องมีพวกอามินนี่แหละที่เปรียบเสมือนเป็นฮีโร่นะครับคอยต่อต้านนะครับแผนการของเอเรนทั้งหมดก็คือจะให้ทุกคนชาวโลกนั้นมองว่าเอเรนเป็นตัวร้ายส่วนอามินแล้วก็พรรคพวกที่ช่วยเหลือกันเนี่ยก็เหมือนเป็นฝั่งดีแล้วกันนะครับที่คอยแบบว่าจัดการเอเรนนะครับไม่สนับสนุนในแผนการของเอเรนมันก็เหมือนเป็นกาวนะครับที่ทำให้นะครับชาวโลกกับเผ่าพันธุ์ชาวเอลเดียนั้นนะครับกลับมาดีเหมือนกันดังเดิมแต่จริงๆแล้วเนี่ยมันก็ไม่ได้ดีตลอดรอดฝั่งนะในท้ายที่สุดนะครับผ่านไปหลายร้อยปีหลายพันปีหลังจากนั้นนะครับทุกสิ่งทุกอย่างก็ล่มสลายไปนะครับซึ่งอันนี้ก็ไม่ใช่เรื่องแปลกอะไรนะต่อให้มีพลังไททันหรือไม่มีนะครับเมื่อเกิดความขัดแย้งนะครับโลกเนี่ยมันก็ต้องวุ่นวายแบบนี้นี่แหละก็เป็นสิ่งหนึ่งเลยนะครับที่ทำให้พวกเราได้เห็นเลยครับว่าสิ่งที่เอเรนคิดเอเลนต้องการคืออะไรอ่าและหลายคนจะสงสัยว่าถ้าแบบนี้เอเลนจะทำไปเฮ็ดหยังล่ะทำไปทำไมถูกไหมล่ะครับในเมื่อในท้ายที่สุดแล้วนะครับมันก็กลับกลายเป็นว่านะครับก็ล่มสลายไปเหมือนเดิมก็ต้องพูดก่อนแล้วกันว่าเอเรนไม่รู้หรอกครับว่าอนาคตจะเป็นอย่างไรนะครับคือเขาก็ทำได้ดีที่สุดแล้วเท่าที่เขาทำได้และนี่ก็คือเป็นแผนการของเขาซึ่งแน่นอนจริงๆแผนการนี้เนี่ยเอเลนได้เปรียบสอง option เลยนะ option แรกเลยก็คือถ้าพวกอามินนั้นไม่สามารถยับยั้งเอเรนได้เอเลนนะครับก็จัดการนะครับให้โลกนี้หายไปหมดเลยเหลือแค่เผ่าพันธุ์ชาวเอลเดียก็ได้อันนี้ก็คือเป็น option แรกนะครับที่เอเลนนั้นก็จะเป็นฝ่ายที่ได้ผลประโยชน์หรือ option ที่สองนะครับก็อย่างที่ผมพูดไปก่อนหน้านี้นี่แหละก็คือถ้าแบบว่าเอเลนกลายเป็นผู้ร้ายอามินเป็นฮีโร่และโลกสงบสุขนะครับด้วยความที่ว่าแต่ละฝั่งไม่มีอาวุธนะครับอันนี้ก็เหมือนเป็นผลประโยชน์อีกหนึ่งผลประโยชน์ละกันที่เอเลนนั้นนะครับยอมจะตายเสียสละนะครับแต่เพื่อโลกใบนี้นะครับและนี่ก็คือเหตุผลทั้งหมดเลยว่าทำไมกันนะครับเอเรนนั้นต้องปลุกพลังไททันพสุธานะครับมาเหยียบย่ำชาวโลกด้วยมันก็เพราะว่านะครับด้วยหลายๆสิ่งหลายๆอย่างนะครับก็คือน่าจะเป็นตัวเลือกที่ดีที่สุดแล้วของเอเรนที่เขาคิดว่านะครับจะทำให้ทุกฝ่ายนั้นนะครับก็คือไม่เจ็บปวดไปมากกว่านี้แต่จริงๆแล้วก็ไม่ใช่เรื่องที่ดีนะการที่ไปตัดสินอะไรคนอื่นแบบนี้แต่ก็เป็นวิถีละกันของการ์ตูนเรื่อง Attack on Titan ที่เอเรนนั้นตัดสินใจแล้วก็เลือกมานะครับทุกคนมีความคิดเห็นยังไงนะครับเกี่ยวกับการตัดสินใจของเอเรนก็ลองคอมเมนต์มาข้างล่างนี้ได้เลยอยากจะรู้เหมือนกันนะครับว่าเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยนะครับและอยากจะรับชมอะไรเกี่ยวกับ Attack on Titan ก็สามารถคอมเมนต์มาข้างล่างนี้ได้เลยและสำหรับใครที่ยังไม่ได้กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของคุณไม่ว่าจะเป็นช่องทาง YouTube หรือใน Facebook Fanpage สะดวกช่องทางไหนก็กดติดตามช่องทางนั้นสำหรับวันนี้คงต้องขอตัวไปแล้วขอขอบพระคุณครับ